โอเคนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มบทเรียนที่ 1 กันเลยนะครับผมซึ่งบทเรียนที่ 1 นี้นะครับจะเกี่ยวกับการสร้างฉากประกอบของเกมนะครับผม ซึ่งการสร้างฉากประกอบของเกมนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูอันดับแรกเลยคือหน้าจอนะครับผม เรื่องขนาดหน้าจอ layout size นั้นก็คือ จะเป็นขนาดของตัวเกมครับผมขนาดจอของเกมว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ เกมบางเกมอาจจะเป็นแบบแนวแบบวิ่งยาวไปเลยนะครับผมเป็นแบบ 2D คล้ายๆกับ เกมสมัยก่อนนะครับผมที่ว่าวิ่งหน้าวิ่งหลังได้แค่นั้น แล้วก็ เราสามารถทำให้มันเป็นขนาดใหญ่ได้เป็นแบบขนาดของ RPG จะเป็นเกมคล้ายๆแนวของ RPG Maker นะครับผม เราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาเกมขนาดจอเท่านี้จะเป็นเกมที่อยู่ในจอเดียวนะครับผม จะเป็นง่ายๆเราจะไม่ต้องไปปรับอะไรมาก แล้วก็ ผมว่าทุกคนน่าจะเห็นรอยปะนะครับผม รอยปะนี้ก็คืออะไรรอยปะนี้จะเป็น เกี่ยวกับหน้าจอครับหน้าจอที่เวลาเกมมันจะแสดงผลออกมาว่า นี่มันจะอยู่แค่ระดับแค่นี้นะมันจะไม่ จอใหญ่ขนาดนั้นถามว่าเราปรับได้ไหมเราก็สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ ให้เรามาที่โปรเจกต์ตรงนี้ให้เราคลิกที่โปรเจกต์ นี่ มันจะขึ้นมาเป็น Windows Size ก็คือขนาดที่มันจะแสดงผลให้เราเห็นตอนเราเล่นเกมนะครับ เราให้เอาขนาดเท่ากับมันเลย นะ ให้ลองทำตามในขนาดเท่ากับมันเลยนะครับ ให้เรามาคลิกที่ เดี๋ยว ปึ๊บนี่ แล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ นะ กดไปนะครับผมเรามาที่ Windows Size ให้เอาขนาดเท่ากันก่อนนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค แล้วก็ อันนี้คือเสร็จสิ้นการตั้งค่าของจอแล้วนะครับ ความจริงเราอ่ะจะสามารถเอาเป็นแบบ พื้นยาวๆไปก็ได้นะครับผม เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการสร้างเกมนะอย่างของผมอย่าง อันนี้เป็นยกตัวอย่างนี่ นะครับเราก็จะเอาขนาดเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ คือมันจะเป็นเกมเหมือนสมัยก่อนนะครับเป็น 2D ยาวๆ สมัยนี้ก็มีนะครับผม เป็น 2D ที่วิ่งด้านหน้าด้านหลังเนาะแล้วก็ตรงรอยป่านี้ก็คือในระหว่างที่เราเล่นอยู่อ่ะเราจะเห็นพื้นที่อยู่ ถึงสิ้นสุดรอยปะตรงนี้นะจากตรงนี้นะครับถึงสิ้นสุดรอยปะนี้ เมื่อเราเดินข้ามเส้นตรงนี้ไปจอมันก็จะค่อยๆขยับตาม มาตรงหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นประมาณนี้เนาะแต่เดี๋ยวเราเอา เท่าที่เรา ตั้งค่ากันตอนแรกนะครับผมตั้งค่าไว้ที่นี่ ก๊อปมานะครับ แล้วก็วาง จะเป็นเกมแบบหน้าจอเดียวง่ายๆก่อนเนาะที่ผมจะทำในคลิปนี้นะ โอเคหลังจากที่เราได้จอมาแล้วครับสิ่งต่อไปก็คือ background เราจะต้องเอา background มาใส่นะครับ ซึ่ง background นั้นถามว่าหาโหลดหรืออะไรได้ไหมมันก็โหลดได้ครับผมตามทั่วไปอะเนาะ เดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อนผมลืมปิด นี่มันก็จะมีเดี๋ยวผมจะใส่เป็นแบบ อีตัว เว็บไซต์เอาไว้ตรงมุมข้างล่างนะครับผม นะเดี๋ยวผมจะใส่เอาไว้ให้นะว่าผมไปโหลดมาจากไหนนะครับ เราก็เนี่ยเวลาได้มาปุ๊บเราก็คลิกลากเอามาใส่ได้เลย อย่างนี้นะครับ นี่ก็ถือว่าเราเอา มาใส่ในจอเกมของเราแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างที่ผม จะนำเสนอนะครับผมให้กดมาที่ View นี่สองช่องนี้ ติ๊กถูกไปเลยครับติ๊กถูกทั้งสองอันไปเลย มันจะเป็นเหมือนกับตัวตารางครับ เนี่ยเราจะ แล้วมันจะแบบเขาเรียกว่าไงล็อกอะครับล็อกขนาดให้มันเนี้ย ได้ เนี่ย คืออย่างสมมุติว่าเนี่ยเราอะ กำลังต่อบล็อกอยู่เราสามารถทำให้มันเรียงกันอย่างนี้ได้นะครับ หรือเนี่ยเวลาเป็นเกมจอยาวเราสามารถทำให้ พื้นที่มันต่อเรียงกันอย่างนี้ได้เลยนะ แบบ ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้อะเราก็จะไปนั่งกะเอาใช่ไหมล่ะว่าแบบ เอ๊ะมันตรงอย่างนะ อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยบางทีมันอาจจะมีเพเยอขึ้นมานิดนึงอะครับ เราอาจจะไม่ได้ชำนาญอะไรนั้น แต่ถ้าเราใช้เป็นตัวนี้มาช่วยครับ เราจะไม่ต้อง อะไรมาก มันเป็นเหมือนแบบ วางแบบล็อกให้ครับ ผมขอใช้คำนี้แล้วกันเนาะ โอเค เราลบออกปุ๊บ นี่ ขนาดพื้นที่เท่านี้ แล้วก็ เรามา ขยายมันนี้เลยนะครับ นี่ อย่างนี้เลยเนาะ อาจจะมีแบบหลุดนอกกรอบไปนิดหน่อยไม่น่าอันนี้ก็ไม่มีปัญหาครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราจะมา ดูถึงของ layer ก่อนนะครับ ก็ layer ถามว่าแยกดีไหมก็แยกได้ครับผม เพราะว่า คือมันก็จำเป็นต้องแยกอยู่นะ เพราะว่าเวลาเราแบบ มีข้อผิดพลาดอะไร เราจะได้มาดูตรง layer แล้วเราจะได้แก้ง่ายขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามากองกองกันอยู่ layer เดียวเงี้ย มันก็เวลาเราจะดูหรือแก้ไขอะไรมันก็จะลำบากนิดนึงอะนะ โอเคครับ นี่ layer background เราเสร็จแล้วเราก็ล็อกเอาไว้ครับ การล็อกเนี่ยคือเราจะไม่สามารถมาแก้ตรงนี้ได้ เนี่ย สมมติว่าผมกำลังทำเกี่ยวกับ layer ของบล็อกอยู่ ผมเอาบล็อกมาต่อๆกันปุ๊บ แล้วเนี่ย ผมแบบกำลังต่อๆบล็อกอยู่ปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เราสามารถล็อก layer ก่อนได้ เนี่ยเราปลดได้นะครับ เวลาเราจะมาปรับอะไร แต่ตอนนี้เราล็อกไว้ก่อน นี้นะ โอเค ต่อไปเราก็จะมา นี่ เอาบล็อกมาใส่นะครับผม เอาบล็อกมาใส่ก่อนเลยเนาะ ตอนนี้ นี่ พอเราเอาบล็อกมาใส่ปุ๊บ เราก็ขยายก่อน โอเค นี่ ขนาดบล็อกก็เอาเท่ากันนะครับ เพื่อความสวยงามเนาะ ไม่ใช่งี้ โอเค แล้วก็วางไปทีละบล็อก ทีละบล็อก อย่างนี้นะครับ วางไปทีละบล็อกก่อน เดี๋ยวอันนี้เอาเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ เราสามารถกดที่ Ctrl ได้นะครับผม Ctrl แล้วก็คลิกแล้วก็ลากนะครับ เพื่อเป็นการ Copy ตัวบล็อกนะ จะได้แบบไม่ต้องแบบ ดึงมาทีละตัวทีละตัวอะไรอย่างนี้ เรากด Ctrl แล้ว ลากมาได้เลย เป็นการ Copy อีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ง่ายดาย เนาะ สามารถกด Ctrl Z Ctrl C Ctrl V เหมือนกับที่เราใช้กับโปรแกรมอื่นๆได้ Ctrl Z ย้อนกลับ Ctrl C Copy Ctrl V วาง อะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เหมือนกันครับ โอเคสำหรับโปรแกรมนี้เนาะ แล้วก็ เนี่ยเราก็วางบล็อกเนี่ยตามแล้วแต่ที่ทุกคนคิดเลยว่าอยากจะวางไงนะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สิ่งที่ทุกคนต้องการนะเนาะโอเค สมมุติว่าผมวางไว้อย่างนี้ก่อน มา นี่อาจจะมองว่ามันเริ่มได้แล้วใช่ไหม ความจริงมันยังไม่ได้นะครับผมทำไมยังไม่ได้ก็คือเนี่ย มันก็จะเหมือนกับ background ครับ เนี่ยมันจะเป็นแค่รูปเฉยๆอยู่ มันยังไม่ได้มีอะไรมากนะ แล้วก็ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาทำให้มันกลายเป็นพื้นที่แข็งๆไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค พื้นที่แข็งๆทำยังไง ให้เราไปคลิกขวาตรงนี้ครับ แล้วก็ behavior ตรงนี้ครับ ให้เราแล้วก็กดบวกครับ นี่ มันจะมีตัวฟังก์ชันอะไรให้เราได้ลองเล่นอยู่มากมายเลยนะตรงหน้านี้นะครับ ก็จะมีให้เยอะมากนะ เราก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะทำให้มันเป็นพื้นที่แข็งก่อนใช่ไหม เราก็ต้องมาเลือกตรงนี้ครับ solid ครับ ปึ๊บ ดับเบิลคลิกไป ตรงนี้ก็คือเสร็จแล้ว นี่เท่านี้ทำให้มันเป็นพื้นที่แข็งได้แล้วนะครับ เราต้องมาใส่ทุกอันนะ เนี่ย เรามาคลิกตรงในหน้าต่างของ Object อะครับ คลิกทุกอันใส่ทุกอันใส่ทุกอันที่ว่านี่หมายถึงคือใส่เฉพาะอันที่เราจะทำให้มันกลายเป็นบล็อกของแข็งนะครับ ทำให้มันกลายเป็นพื้นที่ของแข็งเนาะ โอเค เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ ค่อยๆใส่ไปทีละอัน อย่างนี้ โอเค อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว นี่เท่านี้มันก็จะกลายเป็นพื้นให้เราไปแล้วนะครับ โอเค ถามว่ารู้ได้ไงว่ามันจะกลายเป็นพื้น ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาลองสร้างตัว character กันดู โอเค เดี๋ยวเราเพิ่ม layer ขึ้นอีกหนึ่งนะครับผม ใส่เป็น player นะ อันนี้จะเป็นตัวทดลองเฉยๆนะครับผมยังไม่ได้จะเอาตัว player อะไรจริงๆมาใส่นะ แล้วก็โปรแกรมนี้เราสามารถวาดรูปหรืออะไรลงไปได้ด้วยนะครับผม ถามว่าวาดไง ให้เราดับเบิลคลิกไปที่จอนะครับ ตรงไหนก็ได้ครับ ดับเบิลคลิกไป นะ นี่แล้วก็นี่จะมาอยู่ตรงนี้ครับผม ไปตรงนี้นะครับ ให้เราดับเบิลคลิก แล้วก็ คลิกไป ผมคลิกก่อนพูดอีกเมื่อกี้ โอเคเนาะ เนี่ยมันจะมีหน้าจอประกอบขึ้นมา เราสามารถวาดรูปตัวละครได้ครับผม อย่างอันนี้ผมจะเป็น character ใช่ไหม โอเค ถ้างั้นก็ ชึบ เนี่ย ซึ่งความจริงอ่ะเราจะเอาไอ้ตรงเนี้ยมาวาดเป็นพื้นดินของเราก็ได้ตามสไตล์ของเรานะครับ อย่าง แบบเนี้ย สมมติว่าผมอยากได้ดินมาสักอันนึงเนาะ โอเคอย่างนี้แล้วก็ ปึ๊บเลือกสีให้มันนี้แล้วก็ชึบอย่างนี้ เนี่ยเราก็จะได้ดินมาใช่ไหมล่ะ เนี่ยเราก็เอามาตกแต่งนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างนี้เราก็จะได้ดินมาใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้เราได้ดินมาแล้วคือเราโหลดมานะครับ โอเคพูด แต่นี้เลยเราโหลดมาแล้วแหละ แต่อันเนี้ยเราจะมาทำ player ก่อนเราก็สามารถวาดเป็นตัว player มาได้เลยนะครับ ใครที่มี skill วาดหน่อยก็จะสามารถทำได้แหละเนาะ แต่อันนี้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องวาดรูปเท่าไหร่ โอเค นี่หลังจากเสร็จแล้วเราก็กดออกครับเราก็จะได้ตัว player อีกหนึ่งตัวแป๊บหนึ่ง รู้สึกว่าสีมันจะอันนี้ไปหน่อย สีมันจะดูกลมกลืนกับ background ไปหน่อยมองไม่เห็น เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนสีก่อน สีน้ำเงิน โอเค ยังกลมกลืนอีกสีแดงแล้วกันทั้งนั้น โอเคไม่กลมกลืนละ นะครับเนี่ย ตัวของ player นะครับก็จะคล้ายๆกันคือเราต้องใส่พฤติกรรมของมันลงไปด้วยนะครับ แต่เราจะไม่ได้ใส่เป็นของแข็งตอนนี้เราจะใส่เป็นตัว ที่ทำให้มันขยับได้นะครับผม คลิกขวานะครับแล้วกดไป กดมาที่ตัวบวกครับ ให้เราเลือกหาคำว่าแพลตฟอร์มนะครับผม ตรงนี้นี่แพลตฟอร์ม เรา double click ไปอันนี้ก็จะเสร็จแล้วครับเท่านี้ตัวนี้จะกลายเป็น player ได้แล้ว ให้เราลองกด run เกมดูนะครับจะอยู่ทางด้านข้างบนเนาะ เป็นตัววงกลมและสามเหลี่ยม ให้เราลองกดได้นะครับผม นี่เราก็จะได้ตัว player มาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถยืนบนพื้นได้ถ้าเกิดเรายังไม่ใส่ตัว solid เมื่อกี้นะครับเราจะไม่สามารถยืนบนพื้นอย่างนี้ได้เลยนะ พอเราใส่ปุ๊บตัวละครมันจะร่วงมานะครับนี่เดี๋ยวผมลองทำให้ดู ถ้าเราลองลบมันออกอย่างนี้นะครับ เนี่ย เรากด run เกมเนี่ยมันจะร่วงไปเลยก็คือมันจะนับว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นแค่รูปเฉยๆครับมันจะไม่ใช่ ตัวประกอบฉากอะไรมันจะนับว่าเป็นแค่รูปธรรมดารูปหนึ่งเนาะ โอเค เราก็มาใส่ให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อน อย่างนี้นะครับ โอเคเนี่ยเราก็จะได้มาแล้ว อย่างนี้เนี่ยแล้วสมมุติว่าเอ๊ะเราอยากจะอันนี้จังเลยนะอยากให้ตัวละคร player เรากระโดดไปฝั่งโน้นอ่ะ ปึ๊บ กระโดดไม่ถึงนะครับ โอเคกระโดดไม่ถึง มันก็จะมีอีก ตัวฟังก์ชันหนึ่งครับทุกคนเคยเห็นไหมครับที่ว่าพื้นมันจะขยับได้ ขยับซ้ายขวาอะไรเงี้ยได้ ซึ่งหลายเกมมันจะมีเราสามารถทำได้เหมือนกันนะครับในโปรแกรมนี้ซึ่งวิธีการทำนั่นก็คือเดี๋ยวก่อนอันดับแรกเราต้องเอารูปมาใส่ก่อน นะครับ เอามาใส่ เอาอันนี้มาใส่แล้วกัน โอ้ใหญ่จังเลย96 96นี่ เท่ากันไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงเท่ากันไหมเนี่ย โอเคนะครับ นี่ ผมก็จะเอามาใส่อย่างนี้เนาะ โอเคนี่เราก็จะได้อันนี้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ ตัวพฤติกรรมของมันนะครับผม คลิกไปที่บวกเราเลื่อนหานี่ครับซ้ายนี่ครับ เนี่ยตัวเนี้ยให้เรามาเลื่อนหาตัวนี้นะ กดดับเบิลคลิกไปนี่มันก็จะใส่มาแล้วครับผมเราก็จะได้มา อย่างนี้ลองกด run ดูนะครับ นี่มันก็จะขยับได้เห็นไหม ขยับซ้ายขวาซ้ายขวา เราก็จะสามารถ เดี๋ยวก่อน อันนี้คือเรายังไม่ได้ใส่ตัว solid นะครับ ตัวของแข็งผมลืมใส่ โอเคเราก็มาใส่ปลายนะครับ อย่างนี้นี่ หรือว่า เราจะใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผม เราจะใส่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนี่ ตัวนี้ก็ได้ jump to ตรงนี้นะครับผมถามว่า jump to คืออะไรอีก jump to ก็คือ ถ้าเรากระโดดเข้าหามัน ถ้าเรากระโดดไปหามัน มันจะสามารถยืนได้อย่างนี้ นี่ถ้าเรากระโดดมันจะยืนได้นะครับ เนี่ยอย่างนี้แล้วเราก็กระโดดไปต่ออย่างนี้เดี๋ยวมันก็จะได้ใช่ไหม นี่เห็นไหมมันก็จะขยับมาขยับซ้ายขยับขวาอย่างนี้ได้นะครับ ถามว่าเราสามารถปรับมันแบบ ขยับให้ไกลกว่านี้ได้ไหมเป็นเวลาอะไรกว่านี้ได้ไหมได้เหมือนกันครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นขนาดพื้นที่ที่มันจะสามารถขยับได้ นี่อันนี้50มันก็จะขยับได้ นิดๆหน่อยๆอย่างนี้ ขยับได้นิดๆหน่อยๆนะครับผม โอเคแล้วก็นี่สมมติว่าเราปรับเป็น100นะครับ กดลั่น นี่เห็นไหมมันก็จะขยับเพิ่มขึ้น นี่มันก็จะขยับเพิ่มขึ้น ปรับเป็น150อันนี้ก็แล้วแต่ ของคนเนาะว่าอยากได้เท่าไหร่ ก็จะขยับไกลขึ้นปึ๊บเนี่ยเห็นไหมจนถึงเมื่อกี้เราก็ไม่ถึง นี่เราก็ต้องรอให้มันมาใกล้ก่อนเราค่อยกระโดดขึ้นได้อย่างนี้นี่ ถามว่าเนี่ยมันเร็วเกินไปเราปรับเวลาได้ไหมเราก็ปรับเวลาได้ตรงนี้เลยครับ มัน ยิ่งน้อยมันยิ่งเร็วเวลาตรงนี้สมมติว่าผมใส่ไป20มันก็จะช้า เนี่ยครับมันจะช้าอย่างนี้ ถ้าเกิดอันเนี้ยคือผมปรับไป20นะ เดี๋ยวมันก็จะช้าใช่ไหมครับ ตัวเลขยิ่งน้อยมันยิ่งเร็วครับผมตัวนี้ นี่ ผมก็จะลองปรับไปสัก5ดูนะครับ 5มันก็จะกำลังดี มันก็จะเร็วได้อยู่ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างฉากแบบฟูๆไปเลย แบบเอาแบบให้มันเสร็จไปเลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าฉากที่ผมสร้างจะเป็นไงครับผม เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ เดี๋ยวตัดคลิปไปถึงช่วงนั้นเลยเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับการทำฉากประกอบของผมก็จะประมาณนี้เนาะที่ผมได้ไปสร้างมาเมื่อกี้นะครับผม ก็ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งแหละนะ การสร้างฉากประกอบนั้นก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลเนาะว่าใครจะจินตนาการอะไรยังไงเนาะครับ ซึ่งของผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ได้มาสำหรับการสอนเนาะ ก็จะมีนี่ การแบบบล็อกเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวา เคลื่อนไม่ทัน โอเค บล็อกเคลื่อนซ้ายเคลื่อนขวาอย่างนี้นะครับ นี่ทั้งบนแล้วก็ล่างเนาะ แล้วก็เนี่ย แล้วก็กระโดดขึ้นตรงนี้ แล้วก็มีเหมือนลิฟต์บล็อกลิฟต์ขึ้นบนขึ้นที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับที่ผมจะสอนในคลิปนี้สำหรับไอ้ที่มันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนั้น เนี่ยเราให้มาปรับตรงนี้นะครับ เป็น vertical นะครับผม vertical นะครับ ซึ่งตอนแรกมันจะเป็นนี่ครับ horizontal นะ แต่ตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็น vertical นะครับ vertical ตรงนี้นี่สามารถลองมาปรับได้นะครับผมว่ามันมีลูกเล่นอยู่เยอะพอตัวเลยนะครับผม โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับบทเรียนที่ 1 ในตอนนี้ บทเรียนที่ 2 นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับตัว player นะครับผม การทำให้ player นั้นมีแอนิเมชันการวิ่งทำให้มีท่ากระโดด มีท่าลง แล้วก็ปรับนู่นปรับนี่เกี่ยวกับ player มากมายขึ้นนะครับ สอนเกี่ยวกับ player ได้เยอะขึ้นสำหรับบทเรียนนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม